สิงห์บุรี ตำนานความสุข และวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำเจ้าพระยา ถิ่นวีรชนคนกล้า คู่ล่าพระนอน นามกระฉ่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี วีรกรรมยอดนักสู้ผู้เสียสละ เมืองประวัติศาสตร์ แหล่งธรรมะ ไหว้พระอุ่นใจ ความอุดมสมบูรณ์แห่งเกษตรกรรม เมืองสามน้ำ แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อย อิ่มอร่อย เทศกาลกินปลา ที่นี่สิงห์บุรี เมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ
อย่าลืมมาไหว้พระแวะกินข้าวกินปลาเมืองสิงห์บุรีนะคะ